คันนี้เหรอ เหมือนเลยใช่ไหมคิดถึงเลยใช่ไหม เหมือนรถย่าเลยใช่ไหมครับ คิดถึงย่าเลยไหม <laughs> ไป
เหมือนน่ะแต่ว่า
ติดอะไร ใช่นู่นอยู่แถวๆนี้ ร้องเพราะน่ารักมาก
โอเค ร้องน่ารักมากๆเลยค่ะทั้งเล่นกีตาร์ด้วยนะคะแล้วก็ร้องเพลงด้วยแต่ว่าอยากรู้ว่า วันค่ะ6 วันเองไม่ถึง1 อาทิตย์ด้วยนะคะแต่ว่า วันนี้ร่วมงานกับพี่ต้นครั้งแรกเลยไหมคะ แต่วันนี้ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะแต่ว่าเมื่อกี้นี้แอบเห็นนิดนึงเสื้อน่ารักมากเลยขอสั่งซื้อด้วยนะคะนอกจาก Squishmallow เนี่ยก็คือเสื้อของแบรนด์โทนี่นะคะอยากขอฝากไว้นิดนึงนะคะโอเค
มากันครบแก๊งเลยมั้งเนี่ย
โอ้เก่งมากเลยนะคะ อยู่บนเวทีด้วยกันก่อนนิดนึงอ๋อ ก่อนที่เราจะลงไปพักผ่อนใช่แล้ว
ได้ อ๋อลงอยู่แล้ว
ซึ่งบอกเลยว่าเขานะคะจะนำคอลเลคชันนะคะของ
ถ่ายวิดีโอ อ๋อครับ
Squishmallow มา dance กับเราด้วย
โอเคครับตก ครับ
ข้างเวทีแล้วนะคะ ค่ะทุกท่านคงจะพร้อมแล้วค่ะขอเสียง
We're taking it easy, so soft, cuddle and squeeze. You can kick it on the couch and toss them like a ball. You can pick your favorite one, or you can just collect them all. Love, play, cuddle, squeeze. Hello, Squishmallows. We've all got a story that'll give you the feels. Join the squad, the snuggle is real. Every color of the rainbow, every shape and size. Come along for adventure, mystery, and surprise. You really won't believe it. Stack 'em up, yeah, you know you wanna squeeze it. Hello, Squishmallows. Squish it, squish it, squish it, squish it. Piper is a penguin and Fifi's a fox. Archie Axolotl and Simon the Sloth. Life is just a beach when you're Cameron the cat. And Bill has got a trunk full of healthy snacks. Love, play, cuddle, squeeze.
Hello, little Squishmallows. Dinosaurs or dragons, what's your fantasy? There's a hamster named Humphrey on the silver screen. Francis fights fires, Henry singing a song.
แล้วก็มองกล้องนะคะนั่นเลยค่ะ หนึ่งสองสามชีสยิ้มหน่อยชีส โอเคแล้วยังนะโอเคนะคะขอบพระคุณนะคะผู้บริหารสาวสวยทั้งสองท่าน คุณแม่ช่วยหนูทำงานคุณแม่ พูดได้หรือเราคุณแม่แน่นอนเลยค่ะ อ๋อเคยทำงานกับพี่โก้ด้วย
เดินไปเลยนะ
เคยทำงานกับพี่โก้เป็นใช่ไหมลูก ทำอะไรคะ อ๋อเป็นไงคะตอนนี้นะคะวันนี้น้องเบญญา
น่ารักไหมกระดูกกระดิกได้เหรอ อ๋อ
เปิดตัวคอลเลคชันใหม่นะคะแต่ดูสิคะ น้องๆที่มาแสดงความยินดีกับคอลเลคชันใหม่นะคะตอนนี้นะคะโชว์พิเศษนะคะน่าจะพร้อมแล้วเป็นแฟชั่นเช่นกันนะคะในระหว่างที่น้องเนี่ยเดินแบบนะคะสามารถส่งเสียงปรบมือ
นี่ไงที่เดี๋ยวนี้ซื้อให้เหมือนกับหุ่นยนต์สู้กันน่ะ
ไม่ว่าลูกเขาลูกใครนะคะปรบมือให้กำลังใจน้องเบญญาไปต่อนะคะและในระหว่างที่น้องเนี่ยเป็นโชว์นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องราว
คล้ายๆเลยอะ มันเดินได้บังคับได้เห็นไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ที่ผ่านมานะคะน้องๆแต่ละท่านนี่ทำงานอีเวนต์นะฮะแล้วก็ยังแบรนด์ไทยแลนด์คริสเมโลด้วย พลาดไม่ได้เลยจริงๆค่ะที่วันนี้นะคะจะมาแสดงความยินดีกับคอลเลคชันใหม่ปี 2024 ค่ะ
ดูแฟชั่นโชว์จบแล้วนะคะ อย่าลืมไปช้อปปิ้งนะคะตุ๊กตาสควิชเมลโล่ด้วยนะคะมี
สาวๆน่ารักไหมสาวๆน่ารักไหม
ใช่ค่ะ ขยายตัวนะคะหลังจากที่บอกนะคะว่าได้รับความนิยมนะคะแล้วก็ยังได้เสนอเพศนะคะคราวนี้นะคะชิงนะคะที่เสียความและเป็น
น่ารักไหม อ่า อ่า สาวๆน่ารักไหมล่ะ <laughs>
the best จริงๆด้วยนะคะเจ้าแม่บีดาค่ะและยังมี product นะคะที่ได้การรอคอยนะคะและมีการสะสมนะคะเรียกว่าเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างพูดปุ๊บเดี๋ยวคุณแม่เขาจะเป็นพิธีกรแทนเรา
น่ารักมากๆเลย
เอาไปไหนลูก เดินแม่ให้ช่างถ่ายภาพถ่ายภาพก่อน
เพราะว่าคุณแม่นะคะยังหุ่นพระหน้าเสียอยู่เลยค่ะ
ใช่คุณแม่ยังสวยอยู่เลยสวยฉ่ำ จะเรียกยิ้มหวานนะคะลูกไม่ต้องกลัวกล้องนะยิ้มหวานให้พี่ทำภาพถ่ายภาพนั่นแหละค่ะยิ้มหวานชีสขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ เก่งมากค่ะลูก อันนี้ในแบบหนุ่มน้อย ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยยิ้มหวานยิ้มให้กล้องด้วยยิ้มให้กล้องด้วยยิ้มนะ โอ้โห โอ้โห แบบใหม่แบบสับเลยนะคะอันนี้แบบสับเลย งานนี้นี่ท่าโพสนี้ได้เฉพาะเด็กนะผู้ใหญ่ห้ามเลียนแบบเพราะว่าข้อเข่าอาจจะเคล็ดได้นะ ดึงดูด แล้วก็ รู้สึกตุ๊กตาชวนแบบว่า มารับเรากลับบ้านไหม เรากลับบ้านเถอะอะไรอย่างนี้
น้องก็เรามองตาน้องๆนะคะ
ใช่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะลูก
น่ารักทุกคนเลย
เดินมาเลยนะคะลูกเดินมาเลยพี่ตัวโตอยู่ด้านหลังนะคะตัวสูงอยู่ด้านหลังนะคะ นั่นแหละค่ะ เก่งนะเขารู้ด้วยนะว่าเขาตัวสูงกว่าตัวเล็กกว่าเก่งมากตัวสูงอยู่ด้านหลังค่ะลูกตัวสูงอยู่ด้านหลังนะคะ อย่าทำให้พี่ทีมงานนะเวียนหัวนะคะ ขยับเข้ามาตรงไหนขยับออกหรือขยับเข้าถอยหลังได้ไหมขยับมาด้านหน้าเหรอคะขอโทษนะคะขยับมาด้านหน้านิดนึงนะคะขอเรียนเชิญนะคะผู้บริหารสาวทั้งสองท่านของทาง Pickle Pacific ค่ะ ขอเชิญคุณกุ้งและคุณมิ้นค่ะ คุณแจ๋อยู่ไหมคะ ถ้าคุณแจ๋เสียใจเดี๋ยว ขยับนะคะ เต็มเฟรมแน่นไหมคะเห็นชัดไหมคะ หนูขยับไปใกล้ๆกันนะคะลูกช่างภาพหมดไหมคะ หมดไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะถ้าพี่พูด1 2 3นะคะและเฮนะคะลูกจบโอเคไหมคะลูก1 2 3เฮ ไม่ใช่แชร์นะคะเดี๋ยวขอส่ง mini heart ส่ง mini heart ก่อนส่ง mini heart ยื่น mini heart ไปด้านหน้ายื่นไปให้ช่างภาพยื่นไปให้ช่างภาพขย่งตัวเองด้วยขย่งตัวเองด้วย เอาพร้อมไหม แล้วพูดคำว่าชีสนะลูกถ้าพี่พูด1 2 3พูดคำว่าชีสนะคะ ชีสนะคะ1 2 3ชีส
โอเคสุดท้ายนะคะเดี๋ยวให้น้องๆตะโกนคำว่า
ชีสเมโย โอ้ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะขา เบรกนะคะน้องๆนะคะเข้ามาด้านหลังเวทีนะคะและอย่าลืม
ที่ฉันได้ยินเป็นแค่เสีย All I can hear is blah blah blah. จะพูดได้กี่ครั้งก็ไม่เอาละ Nah nah nah. ยังไงนะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ เป็นการปิดท้ายโชว์เต้น
แฝดนี่นะ <laughs> อ่าอ่า
น้อง
วันนี้อ่ะ อันนี้เอมมี่หลานผม ไอ้นี่ก็ เพื่อนร่วมแก๊งเขา ที่เต้นด้วยกัน
จะเปิดเพลงให้น้องเต้น
<laughs>
I'm on a mission, don't need permission. No matter what, I'm gonna make my own decision. I'm talking you, you want to. 예쁘고 착한 내가 어떻게 변했지 monster. Remember me, sting like a bee. 굶주린 사자 같은 personality. 네맘 빼고 다른 것은 원하지 않아. I will never do you wrong. You regret it when I'm gone. 좀 더 강하게 더 빠르게 날려버릴게. Got a lot to say, what a big mistake. Better, better, better. Better up, better up, better up. Better, better, better. Better up, better up, better up. Better, better, better. 힘이 난 달려 내볼게 stop. 랩의 시작 니게 shot. 비밀의 함성이 될 거야 다. Surprise monster 등장. 내가 가는 길이 길이 빛이 나리 way. 어차피 피곤한 going going going. 바통 바꿔 준비 완료. 그저 run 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 run. 누가 날 막아 난 더 세게 박아 너 내가 좀 알아서 비켜. 순진한 척 나는 그딴 거 안 해. 나 원해 너 looking at me.
การ์ดนะคะกับงาน Squishmallow การเปิดตัวคอลเลคชันใหม่ปี 2024 ค่ะ ใช่แล้วค่ะ น่ารักมากๆอันนี้นะคะน้องน้องน้องเนี่ยเมื่อตอนประมาณบ่าย
ว้าว น่ารักมาก ช่างเถอะเอาอะไรของหนู
อย่าเล่นเลโก้ตั้งแต่6 ขวบมาสนุก
อ๋อใช่ไหม6 ขวบเป็นของขวัญวันเกิดใช่ไหม โอเค ให้ บอกป้าหญิงเอาถังใหญ่เลยนะ
เอาถังใหญ่เลย
โอเค
แล้วก็ยังต่อกันด้วยเดินแฟชั่นโชว์นะคะ ชึบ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  น่ารักมากเลยค่ะ ด้วยนะคะยังอยู่กันใช่ไหมคะโอเคเช็คเสียงยังอยู่ครบ อ๋อ ชึบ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 
เขาบอกว่าเขาจะแจกของเล่นไง
อะไรนะ
เขาบอกว่าเขาจะแจกของเล่น
อ๋อเดี๋ยว
เขายังไม่แจกให้เลยอ่ะ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
รอนานอ่ะ
รอนาน
หนูอยากได้แล้ว
ตอนนี้นะคะ ปิดท้ายด้วยโชว์แฟชั่นโชว์นะคะก่อนที่เราจะไป finale นะคะ เลยกับ Squishmallow New Collection 2024 ค่ะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ในวันนี้นะคะถือเรียกว่าฤกษ์งามยามดีของแท้ และสำหรับงานดีๆกับการเปิดตัวในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้จบเพียงแค่การเปิดตัวให้ได้เห็นคอลเลคชันใหม่ยังสามารถช็อปกับคอลเลคชันใหม่ได้กับโปรโมชั่นส่วนลดอีก 5% คอลเลคชันใหม่ค่ะ และคอลเลคชันต่างๆยังมีโปรโมชั่นส่วนลดให้ทุกท่านได้ช็อปแบบสบายๆเอาไปนอนก่อนเล่นกันอีกด้วยกับ Squishmallow ที่ดูแลนะคะภายใต้บริษัท Kiddo Pacific นั่นเองค่ะ finale นะคะยาวๆไป 50 ชีวิตค่ะ ว่า1 2 3คิดโดแปซิฟิกยาวไปไหมน้องสาม
คนนี้ไม่ให้ความร่วมมือ เย่ด้วยดิคนนี้ก็เย่ด้วย
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ
เย่
ขอบคุณนะคะน้องๆทุกท่านเลยนะคะ
มันไหมเอมิ วันนี้เต้นไม่สุดอ่ะฮะเต้นไม่สุดเลย
กระโปรงมันสั้น
<laughs>
ไม่เกี่ยวใส่ support เอ็มมี่จะมาถ้างั้นพวกมันก็เต้นกันไม่ได้สิ
เต้นเหมือนตอนซ้อมเลยเหรอ
อาดา
ซ้อมก็ไม่สุด
นั่นไม่รู้หรอก แต่ถ้าเราเต็ม
ตอนเราแสดงจริงเราต้องเต้นให้สุดแขนสุดขาลูก เมื่อกี้ใครบอกน่าเบื่อ ฮะ เมื่อกี้ใครบอกน่าเบื่ออย่างแรงเลย
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไป ไหนยื่นใหม่เอาสั่น มันเป็นยังไง <laughs>
ลายเลย แม่
พัดจู้
เออ
อันนี้ก็นั่งได้
ไม่ตัวหลักเกินไป
ไหนลิฟแก้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอันดาด้วยนะคะ เฮ้
เอ๊
ยกลัวจังเลย
<laughs>